สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอล จะมารายงานผลฟุตบอลคืนวันที่ 26 ธันวาคม 2564 เริ่มกันที่รายการแรกนะครับ รายการ AFF Suzuki ครับ ทีมชาติไทยก็เสมอให้กับทีมชาติเวียดนามไป 0-0 ต่อไปเป็นผลบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่ 22 นาฬิกา นอริชซิตี้เปิดบ้านแพ้ให้กับอาร์เซนอลไป 0-5 แมนซิตี้ก็เปิดบ้านชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป 6-3 สเปอร์ก็ชนะคริสตัลพาเลซไป 3-0 เวสต์แฮมเปิดบ้านแพ้ให้กับเซาท์แฮมป์ตันไป 2-3 แอสตันวิลล่าก็แพ้ให้กับเชลซีไป 1-3 คู่สุดท้ายไบรตันเปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 2-0 แล้วต่อไปเป็นผลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ มิดเดิลสโบรเปิดบ้านชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 2-0 ฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์ก็เปิดบ้านชนะแบล็กพูลไป 3-2 ฮัล เลื่อนการแข่งขันนะครับกับแบล็กเบิร์น นี่คือผลบอลคู่ที่เด็ดคืนวันที่ 26 ธันวาคม 2564 ฝากกดติดตามช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอลด้วยนะครับ จะมารายงานผลคู่ฟุตบอลทีเด็ดให้ท่านได้รับชมทุกวัน ขอบคุณมากครับผม